เปอร์เซ็นต์กล่องละโอ้ยเปอร์เซ็นต์กล่องมันน้อยมากทำการกดซื้อไปแล้วนะคะมาแล้วกล่องสกิน 100% ไปเปิดปุ๊บมามาดิทำการกดซื้อไปแล้วนะคะกล่องสกินถาวร 100% กดเปิดไป โอ้ยจะได้เป็น โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะมันก็อยู่กับกล่อง 100% กับสกิน 4 ระดับนะคะเพียง 99 คูปองเนี่ยเราไปดูกันนะว่าเราจะได้สกินระดับ esteem ในราคา 99 หรือเปล่านะกิจกรรมตั้งแต่ 13 ถึง 19 นะคะ ไม่รู้ว่า 99 คูปองเนี่ยจะคุ้มหรือว่าจะอะไรไหมเราคิดว่าระดับ legend ก็น่าจะออกอยู่แล้วมั้งนะคะทุกคนคลิปนี้ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็กดติดตามเดินทางไปสู่ 70,000 sub ด้วยกันนะคะทุกคนจริงๆก็อยากให้ไปถึงแสนนะเพราะเราอยากได้โล่นะคะทุกคนประมาณนี้ เรากดเข้ามาตรงร้านค้านะคะกดตรง item นะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะเรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนมีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆพร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่30 บาทเราแนะนำเพจนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะพร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยซึ่งหลักๆวันนี้นะคะก็จะมีอยู่ 2 กล่องนะจะมีกล่องสกิน 100% พิเศษนะคะกับกล่องสกินถาวรซึ่งจำกัด ID ละกล่องเท่านั้นนะคะทำการเขียนภาพไปก่อนแล้วกัน เนี่ยทุกคนจำกัด ID ละกล่องอ่ะโอ้ยเกินปุยมุ้ยประมาณนี้นะคะเพื่อแบบเป็นการกระจายโอกาสดีซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ออกสกิน heroic นะคะนั่นก็คือ 90% กันนั่นเอง legend นะคะอยู่ที่ 9.80 เอ้ย 9.80% Ultimate นะคะ 0. Ultimate หรือ esteem นะคะ 0.20 เราคิดว่าเราน่าจะได้สกิลระดับ heroic นะคะมาทำการซื้อสุ่มกันเลยอะทำการเขียนภาพไว้ก่อนนะว่าจะได้อะไรนะคะ ถ้าเราได้ esteem นะคะเราก็จะทำการแจกคูปองนะเราจะแจก 1,000 คูปองนะคะถ้าเราได้สกิลระดับ esteem ในคลิปนี้นะคะคลิปนี้ไม่มีตัดต่อนะเพราะว่า เปอร์เซ็นต์กล่องละโอ้ยเปอร์เซ็นต์กล่องมันน้อยมากทำการกดซื้อไปแล้วนะคะมาแล้วกล่อง skin 100% ไปเปิดไปเฮ้ยเฮ้ยโหอย่างที่คิดไว้เลยได้ heroic นะคะ เรามาเปิดดูว่า heroic เนี่ยมีอะไรมาเปิด แล้วก็ heroic ใน heroic อีกทีนึงนะ มากดเปิดไป เฮ้ยได้ skin ระดับมาจ้าเอ้ยได้ skin ตัวมาจ้านะคะโอเคค่ะทุกคนตบมือนะคะซึ่ง skin นี้แจกบ่อยมาก skin นี้แจกบ่อยมากนะคะแจกบ่อยสุดๆอ่ะถัดมากับเปิดเพื่อลุ้นรับหนึ่ง skin ที่ยังไม่มีก็คือ เราอยากได้เป็น skin วีล่านะคะทุกคน ตามนั้นนะวีล่าคือเนี่ย69ตัวไหนก็คุ้มอ่ะมาดิทำการกดซื้อไปแล้วนะคะกล่อง skin ถาวร 100% กดเปิดไป เฮ้ยจะได้เป็น โอ้โหจะได้เป็น เฮ้ยได้เป็นตัว <laughs> โอ้โหทุกคนอย่างที่คิดไว้เลยอ่ะยินดีด้วยนะคะคุณได้รับ skin ใหม่ตัว อิชา โอเคค่ะตบมือ skin นี้ราคาประมาณไม่รู้ดิมาบ่อยนะคะกับ premium pass ประมาณ49คูปองประมาณนี้นะคะคลิปนี้เป็นการรีวิวสั้นๆนะคะทุกคน เจ็บๆโอ้โหอดแจกคูปองเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กิจกรรมตรงนี้นะคะจะมีเลือกรับฮีโร่ฟรีนะคะพร้อมไอเทมมากมาย อันนี้เป็นคลิปสายฟรีนะคะทุกคนเลือกรับฮีโร่ฟรีมาทำการกดคลิกเข้าไป ก็ทำการทำภารกิจนะคะจะมีเล่น 55 จัดอันดับแล้วก็ล็อกอินนะคะกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 12 นะคะพฤษภาจนถึงวันที่ 30 พฤษภากันนั่นเองเลือกฮีโร่ฟรีมากมายมาทำการเลือกของรางวัลไปพร้อมกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเลือกท่าเต้นหรือว่าเอฟเฟกต์นะเราแนะนำว่าเลือกท่าเต้นดีกว่ามา แล้วก็ตรงนี้นะคะเลือกฮีโร่หรือว่าจะได้เป็นลูกแก้วนะคะเราเลือกเป็นฮีโร่แล้วกันมา แล้วก็ทำการใช้คำอธิษฐานนะคะ10 อธิษฐานเอ้ยได้เป็น200เหรียญก็จะเป็นตรงนี้นะคะที่เขาติ๊กถูกจะมีเพชรมีอะไรมากมายซึ่งมากดให้ครบได้เป็น200เพชรนะกดให้ครบนะคะกดให้ครบตรงเนี้ยกดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเดี๋ยวท้ายๆมันก็จะออกง่ายๆเองนะแค่ทำภารกิจเก็บหัวใจใช้คำอธิษฐานนะคะกดไปเรื่อยๆแค่นั้นก็จะได้เองง่ายๆนะคะซึ่ง skin คลิกซี่อะไรเงี้ยกับตัวลิเลียเขาก็จะเป็นให้แบบเช่าแทนนะไม่ได้แจกถาวรนะคะแจกแค่เป็นฮีโร่ถาวรอ่ะไหนๆก็ได้เพชรละ โอ้โหเจ็บอะเจ็บ แล้วก็เพชรมา สุ่มลูกแก้วแล้วกันทุกคนมา ไปกดข้าม บอยนะคะ คือเราจะสุ่มเอาเลขอันนี้เฉยๆอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ สุ่มเอาเลขนำโชคให้มันครบ120เฉยๆนะคะประมาณนี้นะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบหรือว่าใครไปลองสุ่มตามแล้วได้เป็น skin rare หรือว่าได้เป็น skin esteem นะคะหรือว่าได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะคะเดินทางไปสู่70,000 sub สำหรับใครที่สนใจอะไรต่างๆสามารถดูได้ที่ใต้ description เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า